สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีวันที่ 3 แล้วนะคะ แล้วก็อยู่กันที่งาน
เที่ยวงานแห่เทียนอุบลยนต์สินค้าOTOPประจำปี 2568 ค่ะ
งานสินค้า OTOP ของเรานะคะ จัดตั้งแต่ 7 โมงเช้ายาวไปจนถึง 4 ทุ่มของทุกๆวัน จนถึงวันที่ 13 กรกฎาคมหรือวันอาทิตย์นั่นเอง จนกว่าจะหมดงานแห่เทียนค่ะทุกคน
ค่ะ โดยสถานที่ที่เราจัดนะคะนั่นคือบริเวณข้างศาลหลักเมือง บริเวณลานวัฒนธรรมข้างศาลหลักเมือง ติดตลาดโต้รุ่งอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
วันนี้เราก็เข้าธีมเลยไหมคะ ใส่สิ้น
แน่นอนค่ะ
ลายอะไรเอ่ยลายอะไรคะ
เรียกได้ว่าเราเป็นคู่หูดูโอกันนะเป็นลายผ้ากาบบัวอุบลราชธานีของเรานั่นเองนะคะสีชมพูคนนะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
สีชมพูอ่องต่องวัดสันสา
ใช่ค่ะสีดอกบัวด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ไม่ให้เสียเวลานะคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็จะพาเยี่ยมชมร้านเด็ดของเราในวันนี้กันเลยค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านสิ้นอินดี้นะคะเขาจะอินดี้สมชื่อไหมคะดูจากการออกแบบนะคะ
แน่นอน เอาทักทายพี่เจ้าของร้านสักนิดนึงอ่ะ
พี่เจ้าของร้านอยู่ไหมคะ นี่ทางนี้ทางนี้ค่ะ
เอาสวัสดีค่ะ ด้านนี้เลยค่ะคุณพี่
ทางด้านนี้เลยค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ขออนุญาตนะคะคุณพี่ด้านนี้ด้านนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อร้านซินอินดี้ค่ะ
สิ้นอินดี้เดี๋ยวต้องยกตัวอย่างมาสักอย่างเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหมอนรองคอค่ะ จากผ้าธรรมชาตินะคะ เป็นผ้าฝ้ายย้อมธรรมชาติ ใช้รองคอค่ะ ใช่ค่ะ
สินค้าชิ้นที่ขายดีที่สุดมีไหมคะคุณพี่
ก็จะเป็นสารสิ้นคาดเอวแบบเนี้ยค่ะ ใช่ ก็จะเป็น
เป็นสายสิ้นคาดเอวนะคะตัวนี้จะเป็นสินค้าขายดี
ใช่ ดอกบัวเล่นได้ ใช้งาน DIY ใส่เป็นสร้อยคอได้ รัดสิ้นคาดเอว
จะเป็นงาน DIY แล้วก็ใส่เป็นสร้อยคอได้แล้วก็ผูกกระเป๋าได้ใช่ไหมคะ
อันนี้เอามาตกแต่งกระเป๋าใช่แล้วแต่เราจะไป adapt DIY ผูกผ้าม่านอะไรได้หมดเลยใช่ค่ะ
ก็คือสามารถออกแบบเองได้เลยใช่ไหมคะว่า
ใช่ใช่ค่ะ
เราอาจจะไปแบบดีไซน์เป็นแบบไหนได้เลยตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หรือว่าจะเอามาใส่เป็นสร้อยคอก็ได้ เอามาพันแขนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะ
จะสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นจะเริ่มต้นที่ 150 บาทค่ะ
150 บาทนะคะเป็นราคาย่อมเยานะคะแล้วก็สมราคามากๆเลยค่ะทั้งตัวนี้นะคะจะเป็นสายรัดเอวลายดอกบัวนะคะแล้วก็
ถึง 400 ใช่ ดอกบัวเล่นได
สามารถเอามาพันกระเป๋าตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่คุณลูกค้าจะ
้ ใช่ค่ะ
DIY ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณพี่
ขอบคุณนะคะ
เรียกได้ว่าราคาจับต้องได้
อย่าลืมนะคะร้านสิ้นอินดี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะมากันต่อที่ร้านไหนดีร้านไหนดีคะน้องตาล
เป็นกลุ่มทอผ้าย้อมสีธรรมชาติบ้านสะสม
บ้านสะซอมนะคะร้านนี้
คุณแม่อยู่ไหมคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่
อันนี้จะเป็นเส้นย้อมสีแล้วก็เป็นผ้าย้อมสีจากธรรมชาตินะคะ
เดี๋ยวเราถามคุณแม่กันดีกว่านะว่าอันไหนขายดีที่สุดนะแล้วก็อันนี้เฮ็ดมาจากหยังนะคะแม่สวัสดีค่ะขออนุญาตสอบถามนะคะ
สวัสดี ชิ้นไหนขายดีที่สุดคะคุณแม่
อันนี้ย้อมครามจ้ะ
อันนี้เป็นย้อมสีครามนะคะ ย้อมสีครามสวยมาก สีแบบสดมากๆเลยค่ะ
ไหนลองคือเบิงนะคะเห็นว่าแบบสีแบบห้องงามสำไหนอะส
นี่ดู
ให้เห็นลายแบบชัดๆ
คุณแม่ feel นี้
กางออกเป็นผ้าทอมือนะคะแม่
จ้า
นะคะใส่เวลาทอจักเดือนนะคะพื้นหนึ่งโดนปะคะ
โดนจากพื้นหนึ่งกับประมาณ2 อาทิตย์คนละจ้ะ
โอ้โห2 อาทิตย์
2 อาทิตย์ถือว่าไม่นานมากแสดงว่าฝีมือดี
ตอนนี้สามารถนำไปตัดเย็บเป็นซิ่นได้เสื้อได้ใช่ไหมคะ
เป็นเอาไปเฮ็ดเป็นเสื้อหรือว่าเอาไปเฮ็ดนุ่งเป็นสินก็ได้มันว่าคะแม่
จ้าเป็นสินก็ได้เป็นเสื้อก็ได้จ้ะ
อันนี้
สวยมากเลย
เรียกว่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่คะคุณแม่
ราคาบ่จ้ะราคา
ผืน นี้ จ้ะ
อันเริ่มต้นอันสำหรับผ้าครามเนี่ยบ่
จ้ะแม่นค่ะ
สิแพงธรรมดาผ้าอันนี้แน่นะคะ800จ้า
คุณแม่บอกเลยเลยค่ะ
800 บาทจ้ะ
800 บาทนั่นเองค่ะ ก็
ราคาถูก
สมราคานะคะ สมราคา เพราะว่าเป็นงานฝีมือนะคะ อุดหนุนชุมชนแล้วก็อุดหนุนคุณแม่กลุ่มผ้าย้อมสีได้นะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านคลิปวิดีโอนี้ก็ได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ คุณแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ขายดีๆนะคะ คุณแม่ดีค่ะ
เราไปกันที่ร้านต่อไปเลยนะคะ เป็นกลุ่มไหนดีตรงนี้เลยค่ะ กลุ่มทอผ้าชุมชนโนนสว่างนะคะนี่ลูกค้าเขาเยอะจริง ๆ ค่ะ ตรึมเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังมีลูกค้ามาซื้อสินค้าพอดีเลย
แอบเข้าไปถามคุณแม่ได้ไหม
เดี๋ยวอาจจะต้องรอสักนิดหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
คุณลูกค้าค่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ น่าจะเขินนะคะ
อาจจะรอสักครู่เดี๋ยวกำลังหาพลาสติกที่ถูกใจอยู่กำลังหาลายที่มันถูกใจ
ระหว่างหาลายที่ถูกใจนะคะ อยากให้ดู
ขณะ
สีนี้มากเลย อันนี้เขาเรียกว่าสีกลีบบัวไหมคะ
เป็นปะคะแม่สีกลีบบัวแล้วค่ะ
อันนี้นิยมเอาไปทำซิ่นเนาะ ตัวนี้เขาก็จะเป็นกลุ่มทอผ้า คุณแม่ใช้เวลาทอผ้านานไหมคะ ใช้เวลาทอผ้านานไหมคะคุณแม่
ประมาณจักเดือนเนาะค่ะแม่
ผ้าขึ้น 20 เมตร ก็2 เดือนจัง
2 เดือน
2 เดือนกำลังดีค่ะทุกคน
นับเรื่องขบวนการมัดมียกคิด มันหลายงานมันหลายโตผสมกันนะคะ
อ๋อค่ะคุณแม่อันนี้ลายอะไรคะ
ลายกะผ้ากะบัวลายยกดอกลูกหัวใจค่ะ
ลายนี้เรียกว่าลายยกดอกลูกหัวใจนะคะ เวลาจะซื้อผ้าต้องสั่งซื้อลายดีๆนะคะ ต้องบอกชื่อดีๆด้วยลายนี้ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงค่ะ ลายอะไรนะลายยกดอกรูปหัวใจค่ะ
เราถามราคาคุณแม่กันหรือยังคะราคา
ยังไม่ได้ถามเลยค่ะคุณแม่
เดี๋ยวน้ำตาลจะถามให้ขอด้วยค่ะคุณแม่ อันนี้ขายผืนจากบาทเนาะค่ะ
เม็ดละ10,800ค่ะ
เม็ดละ1,800
ค่ะพื้นหนึ่งก็3,600ค่ะ
พื้นหนึ่งกับ3,600อุ้ยราคาจับต้องได้ในเป็นที่เป็นสินค้า handmade นะเป็นสินค้าชุมชน
จับต้องได้ค่ะใช่ค่ะยังไปตัดได้ด้วยนะคะตัดเป็นเสื้อตัดเป็นซิ่นก็ได้ค่ะออกงานได้สวยมากเลยนะคะโดนแสงแล้วสวยมาก
อืม
ไปกันต่อที่ร้านถัดไปนะคะร้านถัดไปเป็นร้านไหนดีคะขอบคุณนะคะคุณแม่
ขอบคุณนะคะคุณแม่
ร้านถัดไปนะคะก็ขอแนะนำเป็นร้านผ้าทอมือบ้านหินลาดน้อยก็ได้ค่ะร้านนี้ก็สวยออกแบบเสื้อผ้าสวยเช่นกันตัวนี้จะเน้นไปทางของคุณผู้ชายมากกว่านะคะจะเป็น
อ๋อ
ในส่วนของเสื้อผ้าที่จะแบบค่อนข้างที่จะหลวมๆใส่สบายค่ะไปถามคุณแม่เล็กน้อย
เป็นแบบทรง smart นะคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะคุณแม่โอ้สวัสดีค่ะอันเสื้อตัวใดขายดีที่สุดเนาะค่ะในร้านอันใดเนาะขายดีที่สุดค่ะคุณแม่คนซื้อหลายหลาย
ก็เป็นไปทำงานของข้าราชการเสียผู้ชายค่ะทั้งเสียผู้หญิงเพิ่นใส่เป็นชุดค่ะ
จ้ะ เป็นสูทเซ็ตมันบ่คะ
ชุดบ่ดูดเป็นชุดสตรีชุดเซ็ตค่ะถ้าจะซื้อเสียแล้วเพิ่นก็สิบ่ว่าไปใส่กับตัวใดถ้าซื้อกางเกงแต่บ่เอาเสียไปก็สิบ่มีคู่มันหาตัวใส่ยากเพิ่นก็เลยเอาเป็นชุดค่ะ
ก็เป็นคู่สวยกว่าใช่ไหมคะคุณแม่แปลว่า
ค่ะเป็นคู่สวยกว่าถ้าไปใส่ตัวอื่นมันจะไม่แมทกัน
ร้านนี้เอาใจวัยข้าราชการนะคะ
จ้ะ
เรียกได้ว่าคุณแม่นี่จับเซ็ตมาให้เลยถ้าหากว่าใครมาซื้อหรือว่าคนลูกค้าคนไหนมาซื้อก็คือ
ใช่ค่ะ
ซื้อหนึ่งก็ต้องได้สองไปเพราะว่าต้องใส่เป็นเซตถึงจะเก๋ถึงจะสวยถึงจะแบบเป๊ะ
ใช่ค่ะ ถึงจะสวยเป๊ะมากถูกต้องค่ะคุณแม่
ถึงจะเป๊ะ นอก
งานนี้ขายดีไหมถามด้วยถาม
อ่า
ขายดีไหมคะคุณแม่งานนี้
งานนี้พอได้อยู่ค่ะ
สามสองเดี๋ยวเดี๋ยวสามสองหนึ่งครับ
งานนี้ขายดีไหมคะคุณแม่
พอขายได้ค่ะ แต่ไม่ได้เยอะค่ะเรื่อยๆเลยค่ะ
ได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะคุณแม่เหลืออีก2วันนะคะคุณแม่
จ้ะ จ้า
ขอให้ขายดีๆนะคะคุณแม่ขายได้
ขอให้ขายปังๆรวยๆค่ะคุณแม่
อ่าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ นี่ไงนี่ไงเอาใจคุณผู้ชายนะคะลูกค้าเข้าแล้วค่ะร้านนี้
อ่า
เราไปกันต่อกันที่ร้านไหนดีคะน้ำตาล
เป็นร้านนี้เลยค่ะเป็นกลุ่มฝ้ายเข็นทอมือย้อมสีธรรมชาติบ้านคันท่าของอำเภอโขงเจียมของเรานั่นเอง
แม่คะไปไหนเนาะแม่คะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะขายให้แทนนะคะคุณแม่
แม่ค่ะบอยู อ่า
ร้านนี้นะคะก็จะเป็นงานผ้าทอผ้าฝ้ายนะคะงานก็จะสวยสวยแบบว่าแบบละเอียดมากๆเลยนะคะงานนี้จะบอกว่าสมราคามากเลยค่ะแล้วก็เป็นทั้งผ้าฝ้ายแล้วก็เป็นทั้งงานย้อมสีธรรมชาติด้วยนะคะสีต่างๆที่ได้นะคะก็จะเป็นสีจากธรรมชาติเอ้า สวยมากเลยค่ะเอาใจอันนี้เอาใจใส่
อ่า
คุณผู้หญิงข้าราชการนะคะนี่จะใส่ออกงานใส่ไปวัดไปวาก็ได้นะคะร้านนี้สวยจริงๆค่ะนี่นะคะจับดูแล้วเนื้อผ้าคือแบบงานละเอียดงานละเอียดมากๆเลยค่ะ
อ่า
สวยจริงมาก
นี่ได้ว่านี่ก็เข้าเดือนกรกฎาแล้วเดี๋ยวก็จะเข้าเดือนสิงหาเนี่ย
ใช่ค่ะ
ชุดวันแม่ใส่ไปออกงานนะสีสดสวยสดใสนี่เอาใส่ไปออกงาน
จริงๆเศษผ้าเขาก็ยังมีนะเศษผ้าเขาก็มาทำเป็นอะไรเขาเรียกอะไรยางมัดผม
อ่า ยางรัดผมมา
เออจับเซตได้สวยอ่ะซื้อเสื้อชมพูก็ใส่ยางชมพูไหมคะ ซื้อเสื้อสีครีมก็ใส่ยางสีครีมนะคะ
เรียกได้ว่าใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างคุ้มค่าไม่เกิดเศษขยะเลยแม้แต่ชิ้นเดียว
ใช่ ร้านฝ้ายเข็นย้อมสีธรรมชาตินะคะ เดินไปสักพักแล้วก็เริ่มหิวเล็กน้อยแล้วนะคะ
อืมได้ค่ะ
แนะนำร้านอาหารที่เป็นขวัญใจชาวอุบลและเป็นของฝากได้ด้วยหน่อยสิคะพี่น้ำตาล
อาได้เลยค่ะอันนี้จะเป็นร้านหมูยอแม่อรไทยสวัสดีค่ะคุณแม่มีคนอยู่ไหมเนาะ
ก็เพราะว่าขายดีเกินไง
อาจแม่ค้าอาจจะไม่อยู่แต่เดี๋ยวพวกเราจะแนะนำสินค้าให้เองเลยอันนี้จะเป็นร้านหมูยอแม่อรไทยนะคะเป็นสินค้าที่พร้อมทานหมูยอนึ่งเอยปลายอเส้นยอนึ่งเอยไม้ละ20บาทเท่านั้นเอง
ขายดีเกิน ใช่ค่ะ หรือจะซื้อเป็นของฝากก็ได้ใช่ไหมคะมีทั้งเป็นแบบ
ได้แน่นอนเลยค่ะ
แท่งแบบแผ่นเนาะ
อา
ตัวนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นาน ซื้อเป็นของฝากได้ด้วย
แน่นอนค่ะ หรือจะเป็นก๋วยจั๊บญวนสำเร็จรูปก็มีห่อละ25บาท4ห่อ100บาทถ้วนนั่นเอง
สำหรับนักท่องเที่ยวที่สงสัยนะคะว่าเมนูอาหารหลากหลายขนาดนี้อยู่ที่งานอะไรคะน้ำตาล
อันนี้เราอยู่ที่งานเที่ยวงานแห่เทียนอุบลยนต์สินค้าOTOP ประจำปี 2568 คะ
จัดกัน่ยาวๆตั้งแต่ 7 โมงเช้ายาวไปจนถึง 4 ทุ่มนะคะ วันนี้จนถึงวันที่ 13 ค่ะ
อันดับแรกเดี๋ยวเรามาที่ร้านคุณแม่วรัมพรใจยาวขายอาหารของทอดกรุบกรับกรุบกรับเนาะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่นะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายของทอดนะคะคุณแม่พวกเกี๊ยวกรอบเอยไส้กรอกแดงเนี่ยไส้กรอกแดงในตำนานที่ทุกคนต้อง
ใช่ ค่ะ
คิดถึงโหยหวน
ชอบมากอันนี้คือกินตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ คุณแม่ขายดีไหมคะ เห็นขายไม่หยุดเลย
วันนี้ขายดีอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เท่าไรเมื่อวานนี้ขายดีกว่า
น่าขายดีทุกวัน อุ้ยเลิศเลิศคุณแม
ตอนเย็น่น่าจะดีอยู่นะ
ขอให้ขายปังๆนะ
ขายดีเนาะ
ค่ะ
คะวันนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขายปังมากค่ะคุณแม่ขอบคุณนะคะ
นะคะ ขอบคุณนะคะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ
อืม อา
มีของก รุบๆของทานเล่นแล้วก็ต้องมีเมนูหลักอย่างไส้กรอกอีสานนะคะ ไส้กรอกอีสานเขาก็จะมีทั้งแบบเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวนะคะ
อืม อา
ไม้ละเท่าไหร่คะน้ำตาล
อา จะราคาเริ่มต้นที่ไม้ละ20บาทเท่านั้นเองแถมได้ไม้ใหญ่จุกๆกันไปเลย
ใช่ค่ะ อุ่นให้ร้อนๆเลยนะคะ มากันต่อทางนี้บ้างค่ะ
อา
มากันต่อทางนี้บ้างนะคะ
โอ้
ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูของทานเล่นค่ะ เมนูของทานเล่นของเราก็จะมีทั้งเยลลี่คองแครงแล้วก็เป็นคราวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะน้ำตาล
เขาเรียกว่าขนมข้าวแต๋นใช่ใช่ไหมคะขนมข้าวแต๋นใช่ไหมคะ
เป็นข้าวแต่นมินิน่ารักน่ารัก
อาใช่แล้ว
มีให้เลือกหลายสีด้วยน้ำตาล
อืม
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะพ่อค้าแม่ค้า
อันไหนล่ะคุณพี่ขออนุญาตนะคะขออนุญาตเห็นหน้าคุณพี่ด้วยค่ะสักนิดหนึ่ง
รบกวนเวลารับประทานนิดนึงค่ะ ไหนขอคนหน้าตาดีสักหนึ่งคน
อ่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศคนคึกครื้นไหมคะ
ก็เรื่อยๆครับ
อ๋อได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมคะแล้วก็มีเมนูแนะนำไหมคะคุณพี่
ครับผม ก็เป็นเยลลี่เลยครับเป็นองุ่นเคียวโฮเลยครับ
อ๋ออันนี้เด็กชอบเลยใช่ไหมคะองุ่นเคียวโฮลูกละเท่าไหร่คะ
ครับผม ลูก15ครับสี่ลูก50
ลูกละ15 4ลูก50นะคะเมนูองุ่นเคียวโฮเขาก็จะมีให้เลือกหลากหลายรสชาตินะคะเด็กๆชอบมากเลยนะคะเด็กๆเห็นที่ไหนก็ต้องซื้อกลับบ้านทุกทีเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสินค้าที่ดึงดูด ลูกค้าที่เดินภายในงานนะ
หรือจะซื้อเป็นของฝากก็ได้เนาะทั้งคองแครงแล้วก็ข้าวแตนนะคะเป็นข้าวแตนมินิ
อ่าแสดงว่าคุณพี่
เคี้ยวกรอบๆระหว่างทาง
ขายดีอยู่ใช่ไหมคะวันนี้
เรื่อยๆครับ
ได้เรื่อยๆ
เรียกได้ว่าขายดีเลยละกันนะถึงจะเรื่อยๆแต่ก็ขายดีอ่า
แอบรู้นะคะแอบรู้
นะอุ๊ย
ไปกันต่อนะคะ
เดินมาสักพักแล้วได้กลิ่นหอมเตะจมูก ทางนู้นอุ๊ยหอมเหมือนก๋วยจั๊บยวนเลย
เอ๊ะ ยังไม่หมดยังไม่หมด ทางนู้นค่ะไปไปไป
เอ๊ะเอ๊ะอะไรนะอะไรนะหอมเหมือนก๋วยจั๊บยวนหอมเหมือนหมูยอหอมเหมือนเส้นก๋วยจั๊บ
ร้านดาวก๋วยจั๊บยวนเลยค่ะมีทั้
อื
งแบบสำเร็จรูปเนาะแล้วก็มีบริการต้มให้ด้วยไหนขอลองดูสักอันสิ
ม อ่า
เอออ่ะอุ๊ยร้านนี้เขาทำแบบมีมังสวิรัติด้วยนะคะน้ำตาล
อุ๊ยเลิศมากสำหรับสายมัง
สายมังสวิรัติห้ามพลาดนะคะมีรสไหนอีกบ้างคะน้ำตาล
แล้วก็จะมีงานวิจัยมีร้านเราร้านเดียวที่ทำเป็นเส้นผัก5สี เป็นเส้นนวัตกรรมแห่งชาติ แล้วจดลิขสิทธิ์จากสิทธิบัตร ก็คือสีเขียวเราก็ทำจาก ผงผักหวาน ซึ่งอันนี้เป็นงานวิจัยของม.อุบลโดย
อ่า
ผศ.ดร.จิตาสิงห์ทองอะค่ะ ที่เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มแม่บ้านเรานะคะ แล้วก็
มีเส้นผัก5สี
ใช่สีแดงก็ทำจากมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ
<laughs>
แล้วก็สีเหลืองเราจะทำจากมีทุเรียนฟักทอง แล้วก็สีม่วงก็จะเป็นอัญชัน
อืม ไอเดียบรรเจิดมากเลยค่ะวิจัยกับม.อุบลใช่ไหมคะโอ้โฮ
แล้ว ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะมีสารสำคัญ5สีก็คือมนุษย์เราสร้างสารสำคัญตัวนี้ไม่ได้ เราจำเป็นต้องอาศัยสารสำคัญที่เกิดจากพืชผักผลไม้
อืม
นี่คือเขาเรียกอะไรอ่ะ เพราะเดี๋ยวนี้คนหันมาทานคลีนวีแกนมังสวิรัติกันเยอะ เพราะว่าเส้นดั้งเดิมนี้ทำจากข้าวหัก จะไม่มีจมูกข้าวแต่ของเราทำจากข้าวเต็มเมล็ด
ใช่ค่ะ อา
ก็คือองค์ความรู้ด้านสุขภาพเราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้ แล้วก็เป็นเส้นตัวใหม่เจนใหม่ขึ้นมา เขาเรียกเส้นอนาคต
อ๋อก็คือได้รับสารอาหารเต็มๆไปทั้ง5สี5คุณประโยชน์เลยนะคะจากเดิมที่ก๋วยจั๊บญวนเขาจะเป็นอะไรนะเป็นข้าวหัก
เป็นข้าวธรรมดาใช่
ตัวนี้ก็จะได้ข้าวเต็มเม็ด
เรียกได้ว่าไอเดียบรรเจิด
น้ำตาลคุณพี่อยากลองอันนี้มากเลยอะอันนี้เป็นรสทุเรียนอะ
เออยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยต้องแบบเฉพาะกลุ่มแม่บ้านของกลุ่มแม่บ้านของอำเภอไหนคะ
เออ เดี๋ยวหลังไมค์เจอกัน
อำเภอเมืองค่ะ ทุเรียนเราทำจาก ทุเรียนอำเภอน้ำยืนด้วยนะคะ
อา
เป็น signature ก็คือแสงแรก เป็นเส้นก๋วยจั๊บแสงแรกของจังหวัดอุบลราชธานีในโครงการของ โครงการพัฒนาชุมชน แล้วเราก็เป็นOTOPชวนชิมของกรมการพัฒนาชุมชน ได้รับรางวัลจานทองน้องอร่อย แล้วก็ได้รางวัลจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ระดับ 5 ของกรมการพัฒนาชุมชน
ค่ะไปกันต่อกันที่ร้านสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะ ก็คือร้านกลุ่มแปรรูปอาหารบุ่งแมลงนะคะ เป็นกล้วยหักมุกใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ เป็นกล้วยหักมุกนะคะขออนุญาตสอบถามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สินค้าภายในร้านที่มาขายณงานนี้นะคะ อันไหนขายดีที่สุดคะ
เป็นกล้วยชนิดหวานค่ะ
เป็นกล้วยชนิดหวาน เป็นกล้วย
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นกล้วยหักมุกรสหวานค่ะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกล้วยหักมุกรสเค็มนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเผือกหอมค่ะรสหวานเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อเป็นเผือกหอม
เผือกหอมหัวใหญ่ๆค่ะ เนื้อฟูไม่แข็งกระด้างค่ะ
มีวิธีการทำแบบไหนบ้างคะแบบสาวๆเขาแบบลดหุ่นอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อสาวๆลดหุ่นให้สังเกตที่ตรงตัวถุงนะคะ กล้วยของพี่เนี่ยใช้วิธีการทอดก็จริงนะคะ แต่มีการ สกัดน้ำมันออกจนแบบแทบจะไม่มีน้ำมันติดมาเลยนะคะ แล้วก็ที่ข้างถุงเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันติดเลยนะคะ สาวๆก็ คลายความกังวลได้
ไร้กังวลเลยใช่ไหมคะ
ของทอดอะไรขนาดนี้แต่ของอร่อยคือของทอด
ใช่ค่ะ ของอร่อยก็ยังเป็นของทอดนะคะ แต่ว่าจะทานได้แบบไม่รู้สึกผิดเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ความหวานตัวนี้นะคะก็จะหวานไม่มาก
ตัวไหนคะ
ตัวนี้พี่จะใช้ความหวานที่ไม่มากนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังสามารถทานได้นะคะ ส่วนสาวๆที่ต้องการลดน้ำตาลตัวนี้ดีเลยค่ะ
ตอบโจทย์เลยใช่ไหมคะ
ก็ ตอบโจทย์มีปริมาณน้ำตาลน้อยมาก ถ้าแบบท่านใดที่แบบต้องการลดน้ำตาลจริง ๆ ไม่อยากทานหวานเลย ก็จะเป็นชนิดเค็ม ค่ะอันนี้ตอบโจทย์สำหรับสาวๆที่ไดเอทแต่อยากได้กินได้ทานของอร่อยด้วย
แล้วขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ ช่วงวันนี้แล้วก็เมื่อวานนี้ยอดขายเป็นไงคะขายดีหรือเปล่าคะ
วันนี้จะด้วยอาจจะเป็นวันสุดท้ายค่ะ ก็จะมียอดที่กระเตื้องกว่าเมื่อวานขึ้นมาหน่อยนึงค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากๆเลย ขอให้ยอดขายดีๆปังๆจนถึงวันสุดท้ายของเราเลยนะคะ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาร่วมชมสินค้า OTOP จากกลุ่มแม่บ้าน แล้วก็กลุ่มชุมชนในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ร่วมใจกันพัฒนาสินค้าทั้งแบบย้อมสีธรรมชาติ แบบออร์แกนิก ปลอดภัยไร้สารตกค้างค่ะ สดสะอาดแน่นอนค่ะน้ำตาล
เรามาเจอกันได้ที่งานเที่ยวงานแห่เทียนอุบลยนต์สินค้าOTOPประจำปี 2568 ค่ะ
และงานของเราก็จัดตั้งแต่ 7 โมงเช้ายาวไปจนถึง 4 ทุ่ม แล้วก็จัดให้ยาวๆไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม จนกว่าจะจบงานแห่เทียนพรรษานะคะ ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่ให้โอกาสจัดงานดีๆ แบบนี้อีกครั้งนะคะ
ค่ะ แล้วเรา ลากันก่อนสำหรับวันนี้แต่ไม่ท้ายสุดท้ายสุดแต่ไม่สุดท้าย
ยังมีร้านไหนๆเด็ด ๆ อีกมากมายนะคะ อยากให้ทุกท่านติดตามชมพรุ่งนี้ได้เลยค่ะ
ไว้เจอกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ สวัสดีค่ะ